สวัสดีค่ะ มาแบบหน้าสดๆจ้ะ วันนี้สดสดแบบสดยังไม่ได้ทาหยังยังไม่ได้ทารองพื้นยังไม่ได้ทาครีมบำรุงยังไม่ได้ทาหยังเพิ่งจะล้างหน้าเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้สิมากิน โกโก้นะคะ กับพี่มาร์ค พี่มาร์คคือใคร คือไม่ได้เจอพี่มาร์คมาหลายวันมาก วันนี้ครบหนึ่งอาทิตย์แล้วได้เจอพี่มาร์คแล้วนะคะ ผู้ใดอยากรู้ว่าพี่มาร์คเป็นใครอะรอชมนะคะ หน้ามันก็จะบวมๆจังหน่อยเพราะว่า สายไก่จังหน่อยพี่น้อง หน้าสดนะถึงจะให้เบิ่งว่าหน้าสด Ying อ่ะจะมีพวกฝ้า พวกกระจุดด่างดำมองนี้นะคะ ชัดเจนนะคะ มีเหมือนกันนะคะ บ่แม่นว่าบ่มีได้พี่น้องหัวก็ล้างหน้าแล้วนะคะล้างหน้าแล้วกะจะมากินโกโก้ แล้วก็รอพี่มาร์คแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้นัดเจอพี่มาร์ค พี่โกโก้ก่อน ชงพี่โก นี่เตรียมชุดไว้แล้วอะสิไปออกกำลังกายพร้อมนี่ เตรียมชุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แต่ว่าสิมานั่ง กินโกโก้กับพี่มาร์คก่อน นะคะ วันนี้นะคะ เปิดตัวพี่มาร์ค <laughs> ทุกคนก็อาจจะหูอยู่แล้วว่าพี่มาร์คคือใครเนาะรู้อยู่แล้วแหละนะคะ นี่ค่ะพี่มาร์ค พี่มาร์คนาริตะนะคะนั่นที่นี่เดี๋ยวสิมาร์คแล้วสิไปล้างหน้าให้เบิ่งเลยว่า มาร์คเสร็จแล้วล้างหน้าเป็นจังไดเพราะว่านี่พี่ Ying สิมามาร์กหน้าให้เบิ่งจ้ะอีกอย่างนึงเคล็ดลับของพี่ Ying นะคะ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่ได้มาร์กหน้านอนดึกหน้าโทรมก็เลยสิมา กินโกโก้กับพี่มาร์คค่ะวันนี้ มาร์คให้เบิ่งแล้วก็สิล้างให้เบิ่งพร้อมพี่น้องบ่มีหยังบนใบหน้าอีหลีตอนนี้คือสดแห้งสดแบบสุดๆ คันไผมามื้อนี้สิฝันร้ายจักหน่อยเพราะว่า <laughs> หน้าสดมาก นี่แหละค่ะพี่มาร์คของน้อง Ying นะคะ บ่เคยมาร์กหน้าให้เห็นจั่งซี้จ๋าๆจักเทื่อ เน็ตพี่ Ying กระตุกแม่นค่ะ เมื่อกี้เน็ตกระตุกจักมันเป็นหยังค่ะ ให้เห็นจะๆเลยค่ะ ว่าใช้จริงนี่ ใกล้สิเบิดกระปุกแล้ว นะคะ พี่ ขนาดใส่ชุดนอนก็ยังหูได้ว่าจ่อย แม่นบ่ ถ้าอ้วนนี่ต่อให้ใส่ชุดรัดรูปปานใดก็อ้วนคือเก่าคันเฮาจ่อยนี่เฮาใส่ชุดหยังเฮาก็จ่อยเด้พี่น้อง เราก็จะมีความสุขแต่งตัวอะไรก็จะสวยก็จะใสนะคะ ล้างแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเซ็ตหน้าเด้อ มาแล้ว โอ้ยน้ำยังหยดอยู่คออยู่พี่น้อง หลังล้างหน้านะคะ แบบดีป่ะค่ะ หลังจากล้างตัวมาร์คพี่พี่มาร์คออกนะคะ ล้างสดๆเลยจ้า ไว้ปากซีดเลย นี่ค่ะ น้ำนะคะ น้ำยังอยู่ข้าง คนลับนะคะ ของพี่มาร์กนะคะ เมื่อกี้ไปล้างน้ำมา ผุดน้ำยังติดมือ <laughs> ล้างก็บ่เช็ดหน้าก็บ่สะอาด เอาขึ้นหนีแบบนี้ ยังอยู่นะคะ เมื่อกี้ไปล้างหน้าเฉยๆจ้า ยังอยู่คือเก่าเลยจ้า เป็นไงคะ ผลลัพธ์นะคะ หลังจากที่มั่ง พี่มาร์กเรียบร้อย อุ้ย ขออภัยในความโป๊ะ ยุย ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ถามว่าฝ้าหายบอมันก็บ่หายพี่น้อง แต่ว่าหลังมาร์กเสร็จแล้วจะใสมากๆเลยนะคะ ประมาณ feel นี้เลยพี่น้อง โอ้ย น้ำ เช็ดหน้าบ่แห้ง นะคะ งานงานไหลนะคะ ทาลิปไว้ก่อน หน้าสดบ่มีความสดชื่นเลย ลิปมันจักหน่อยนะพี่น้อง จังสิบ่ซีดโพด นี่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เป็นจังไดคะพี่น้องจ้า โอ้ย น้ำไหลลงคอ น้ำ ผิวใสขึ้นมาทันทีจ้ะ นี่นะคะว่าเคล็ดลับว่าเป็นอย่างคือน้องหญิงคือมาร์กใส่นาริตะมาร์กนะคะ หลังล้างหน้า มันจะทำให้ผิวเรา glow ใสขึ้นมาเงาแบบนี้เลย เงาวับแบบนี้เลยจ้ะ นี่ ไปใช้ค่ะ ไปใช้ โอ้ย น้ำก็ยังไหลลงคออยู่ มาให้เห็นลางให้เห็นรถจ้ะ กินโกโก้ต่อนะคะ แล้วก็จะไปออกกำลังกายมื้อนี้บ่บ่คันแต่งหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายก่อนนะคะ จะบ่แต่งหน้ามากหน้าแล้วก็สิไปออกกำลังกายนะคะ พี่น้องกลับมาก็สิอาบน้ำได้แล้วนะคะ มาแล้ว <laughs> เหลือหาคน เดี๋ยวสิเอาร่างไปถิ่มพร้อมเพราะว่า หมดแล้วหนึ่งกล่องนะคะ หมดเรียบร้อยแล้วหนึ่งกล่อง เอาไว้หันก้นให้เพิ่น จะไปออกกำลังกายค่ะ มาร์กหน้าเสร็จแล้วผิวสวยหน้าใสแล้วนะคะ อัปเดตหุ่นล่าสุดนะคะของน้อง Ying นะคะ ถ้าใครอยากเห็นคอนโดที่น้อง Ying อยู่นะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมคลิปนะคะ โอเคป่ะคะ หุ่นยังปังอยู่ไหม ถามว่าคุมอาหารบอเฮ็ดงานกะกินผิดเวลาบางอยู่ค่ะ แต่ว่าเฮาก็กินโกโก้กินดีท็อกยังซอยอยู่นะคะ มาในชุดสีเขียวเหนียวซับนะคะมื้อนี้ เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายจ้า ไปเบิ่งว่าฟิตเนสเพิ่นเปิดบ่นะคะคันบ่เปิดเฮากะ ออกเองก็ได้ ออกเองบนดาดฟ้านะคะ พี่น้อง เพราะว่าฟิตเนสอยู่ อ่าหม้องนี้นะคะ เพิ่นปิด ปิดตั้งแต่ก่อนโควิดพู้นค่ะ เพราะว่า อัน ช่วงที่ใหม่นะคะ ไว้ที่ด้านนอกนี่สองไร่แล้วนะคะไร่ที่ เท่าไหร่ยี่สิบสี่กับไร่ยี่สิบห้าเนี่ยเป็นด้านนอกนะคะ พี่น้องเวทีใหญ่อลังการจ้ะ วันนี้มามาร์กหน้านะคะ มาร์กหน้าเสร็จแล้วนะคะก็จะไปออกกำลังกายดูแลผิวหน้าดูแลผิวกายดูแลสุขภาพนะคะ ทำหนีผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็ได้คือกัน ผิวหน้าสวยหุ่นดี หน้าใสหุ่นปังนะคะส่ำนี้ค่ะ ชีวิตเฮา มีความสุขละค่ะสำหรับ Ying นะ นี่ค่ะผลลัพธ์จากพี่มาร์กนะคะ โอเคไหม ไม่มีรองพื้นไม่ได้ลงแป้งนะคะ บอกเลยว่าหน้าสดๆนะคะ แต่ว่าแสงซอยอยู่ <laughs> ใส่ไฟสปอตไลท์โอเคค่ะ เดี๋ยวไลน์นี้ก็สิลงก่อน ถ้าใครอยากเห็นนะคะหน้าสดๆก่อนที่จะมาร์กนะคะ นี่น้อง Ying บ่แม่นว่าบ่มีฝาเด้อมีคือกันนะคะ เวลาแต่งหน้านะคะก็ปกปิดเอาพี่น้อง ปกปิดด้วยมาร์กนาริตะ เอ้ยแป้งนาริตะนะคะ ผิวด้านนอกก็จะใสสดใสแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า เมื่อกี้ก็ลงแป้งฝุ่นบ่บอกเพราะว่าจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวย้านเพิ่นตกใจนะคะ โอเคค่ะสำหรับไลฟ์นี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะ เอาไว้ส่ำนี้นะคะว่าซั่นบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ